สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน พ้อกับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศก็อยู่ไฮ่อยู่นา อากาศเย็นๆ คือเก่าพี่น้อง บ่ค่อยมีแดดดอก ค่ำมาแฮงก็หนาวๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่หม่องเก่าหม่องเดิม ออกมาอยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่า ตอนนี้ก็พักเที่ยง กำลังหาแนวอยู่แนวกิน สวัสดีเจ๊
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้า มากินสุกี้กับอำมาลากากีนะจ้า
นางเฮ็ดสุกี้
ราชินีแห่งท้องทุ่งสวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีวี มีตุ๊กตาบราย
สุดท้ายมีแดก
เอา
สิพาเด็กน้อยกินอันสุกี้พี่น้อง มีซื้อหมูมาให้จ้า
มื้อนี้ก็คือสิเฮ็ดสุกี้ให้เด็กน้อยกินพี่น้อง พอดีผักเหลือมื้อก่อน ที่เขาเจ้ากินหมูกระทะอันแหละ บ่าวหมีซื้อมาให้ก็เลย อันนี้สิเฮ็ดสุกี้กิน แบบง่ายๆ เนาะ คันสิมานั่งปิ้งนั่งย่างมันกินยากอะนะ นานได้กิน หม้อมันก็มีอยู่ แต่ว่านี่เฮาสิเฮ็ดแบบสุกี้ เอาผักลงเลยเจ๊ สวัสดีทาม
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
อยู่กับหลานๆ คือเก่าพี่น้อง ซีมอน คอนไซ และก็น้องทาม
บ่
สาเหตุที่เห็นมื้อนี้ มื้อนี้คือวันศุกร์ และก็เพิ่นเรียนหนังสือก็บ่ได้เข้าตอนแลงอะนะ ก็เลยชวนเพิ่นออกมา
มาเด้อจ้า กินนำกันพี่น้อง
อันนี้ก็คือมีผักของเฮา ผักก็บ่ได้ซื้อ ผักบุ้งก็เก็บมาจากสวนบ่าวหมี ผักบุ้งแล้วก็มีเห็ดเข็มทอง มีผักกาด
ถึงบ่หลายก็ต้องหลาย สิไปง้อดอกมันหยัง อ่ะต่อไหม
เอา
อาจารย์นุ่ม
เอา
หยัง อาจารย์หยัง
อาจารย์นุ่ม
มันทันได้ฮอด ถึงบ่หลายก็ต้องหลาย สิไปง้อดอกมันหยัง ผู้ใด
อันนี้คือวุ้นเส้นแล้วก็ลูกชิ้นเฮาพี่น้อง หมูก็ประมาณโลกว่าๆ ทางนั้นตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว ถ่าอยากแฮงคือสิแม่น โอ้ย พอแล้วเจ๊
มากินกับอำมาลากากีจ้า
เอาหมูลงโลด ตักหมูลง เอาหมูลงพี่น้อง
หมูสิลงน้ำเลยนะจ้า ร้อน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 
หมูก็หมักเรียบร้อย หมักให้เขาเจ้า บ่าวหมีหมักเองแหละ หมักใส่ไข่ ใส่ซอส ใส่ ซื้อมาเฮ็ดเอง หมูอยู่บ้านเฮากิโลละ 150 พี่น้อง แพงบ่ ที่เขาเจ้าขายอยู่โรงฆ่าสัตว์อยู่บ้านสาวจอย
อยู่พุ่นมันก็มีแต่ 130 เนาะ
เนาะ คืออย่าบ่ได้แพงปานนี้เนาะ
บ่ได้แพงปานนี้
คือว่าแหละ ทางบ้านเฮามันแบบ
ยังกะแพง
เขาบ่ค่อยได้ มันมีฟาร์มหมูหน่อยนะจ๊ะ
เอาลงหลายๆ แหน่ หมูแล้วก็ตักกินเทื่อเดียวโลด
เออ
ผักก็ โอ้ย
มันสิ
บ่ต้องเอาลง พอแล้วส่ำนั้นนี่
มันสิแข็ง
ผักก็ยังๆ อยู่ ห้องบ่ได้ลวกเบิด เฮ็ดให้เด็กๆ กินพี่น้อง นานๆ ทีดอกจั่งได้กินเทื่อหนึ่ง หมูกระทะก็มีมื้อนั้นแหละ บ่มีซื้อมา หมูจักโลบุ จักโลวะมื้อน่ะ 3 โลบ่ 2 โล
กินข้าวกับหยังอยู่บ้านนะ
3 โล ซื้อมาให้เขาเจ้ากินแล้วผักมันเหลือก็เลยซื้อหมูมาให้อีก
โอ้ เบิดเท่านั้น
เอาลูกชิ้นหมูลง
ลูกชิ้นหมู
ของที่เหลือมื้อนั้นแหละ ลูกชิ้นกับมื้อนั้น วุ้นเส้นกับมื้อนั้น ผักกับมื้อนั้น แค่ซื้อหมูมาเพิ่มมาซื้อ เสียดายนะ คันสิถิ่มผักก็ดี ผักบ่มีแนวกินกับ
มีปูมีปลากินเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปหาไม้ตะเขียบนี่เชอ
หานี่ดิ
เอาคือไม้ตะเขียบมา ว่าอันบ่วงอันนี้ก็มีอยู่ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง
แม่น
แม่น แล้วลงพุ้น
ลงหนองพุ้น
อยากเฮ็ดหยัง ใส่วุ้นเส้นพร้อม
ว่าหาน้อยอะไรถั่ว
ลงไปแล้ววุ้นเส้นนั่น หมูน่ะก็ลวกสุกเกิน มันบ่แซ่บ มันเอาลงแล้วต้องขึ้น
ตักให้ เอามาให้ป้าตักให้
เป็นไงทำ
แซ่บบ่
เขาตักอันนั้นใส่ ตักแจ่วมันใส่
คนบ่อยากได้เพิ่นว่าเผ็ด ซิมอน เอาความใช้
ใส่อีก ตักใส่
ตักใส่ทำ มันบ่เผ็ดดอกลูก
อ่ะ กิน กินแซ่บบ่จ้า นางต้องใส่ไม้ตะเขียบนี่พี่น้อง
แต่ว่าเด็กน้อยนี่เขียบบ่เป็น
ถึงบ่ได้ก็ต้องได้ สิไปง้อดอกมันยัง
เล่นบทหยังน้อบาดนี้
อย่าไปฟังทางคนโคตรโกงบ่มียาน อาจารย์นุ่นลาให้คำคมต้องเจ็บแสบ สิมาหวานจ่อยจ่อย ทางข่อยบ่ว่าหยัง
นางมาในบท
ทางข่อย นางร้าย บ่เอา มาเด้อจ้า มากินนำกัน
มาเด้อพี่น้อง มากิน
เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาสู่ยาก
มันบ่แม่นหมูกระทะดอกนี่ <laughs> ขี้คร้านย่าง กินยาก อันนี้ตักลงหม้อโลด สุกแล้วตักกิน แบบง่ายๆ พี่น้อง มันกลายเป็นสุกี้ไปแล้ว
มันกลายไปแล้ว มันจะเปื่อยแล้วบ่ก่อนนะ
ตักออกมันเบิดนะเอ้ยลี่ แซ่บบ่ทำ
เออ เพิ่นเด้มาดูๆ ติ
แซ่บ แซ่บบ่ซิมอนคอนชัย ย่อถ้วยกินโลด ย่อถ้วยตักกินคือข้าวปุ้นนั่น
เออ ย่อถ้วยกินคือข้าวปุ้นนี่ลูก
สิมาก้ม
เออ
ปกติก็สิบ่เห็นเขาดอกพี่น้อง เขาสิเรียนหนังสืออยู่บ้าน เขาเจ้านอนบ้านแล้ว ซีมอนคอนไซ นอกจากเสาร์อาทิตย์น่ะสิออกมาอยู่ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ บ่ได้เข้า บ่ได้เรียนตอนแลง ก็เลยพากันออกมา
แม่นพี่น้อง เว้าง่ายๆ คือว่า
บ่ได้เข้าโรงเรียน
มีกินแล้วจะเห็นจ้ะ
เอา <laughs> บ่ ที่มีกินเนี่ยก็จักเห็นย้อนว่า ไปตามเขามา เออ สิกินแล้วก็เลยไปตามเขามา ขี่มอไซค์มาตาม
โอ้ พระเอกน้อยสองตัวต้องไปเชิญมานะจ๊ะ ต้องไปรับ ต้องนั่งเสบียงออกมานะจ๊ะ เออ ยูทูบนะบ่เห็นดอกบ่มา
เอา ก็บ่แม่นผี คืออำมาลากากีเนาะ
เออ เอาให้กินบัดนี้ ให้กินมันเขา
คือกินเป็นแต่แซ่บแท้ทำ
แซ่บจ้ะ
เขาเอิ้นอีหยังนี่ทำ บอก
สุกี้
สุกี้
สุกี้ ผักบุ้งบ่มีปลูกกำลังงามงามพี่น้อง เขาเก็บมื้อละกะละมัง
อยู่พุ่นบ่
เออ ผักกาด ผักสลัด ผักสลัดก็กำลังใหญ่ ผักตังสายก็หนาหนา
บ่มาบ่ง
เมื่อวานเขาก็กินหมูกระทะ
พวกที่เอาอันนั้นมาบ่งนะเด้อ
ผักตังสาย
ผักอันนี้นะ ผักตังสายก็หอม เอามาโลด
ผักตังสายน่ะหลาย เขาเจ้าบ่ค่อยได้กินดอกแบบนี้นะ สิได้กินคือข้าวปุ้น ที่เหลือก็แบบนี้นะ นานยังได้กิน คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน บ่ได้เฮ็ดสู่กินก็บ่ได้กิน
มาเฮ็ดสู่กินพี่น้อง
มื้อนั้นก็ซื้อหมูมาให้ 3 โล พากันเฮ็ดกินเอง
เอาบ้านกิน ข้าวหอนมันยังออก
สังเกตเบิ่งหม้อ ซ้ำสิโพด กินนำบ่ทันพู้นแล้ว ถ้าไปย่างนะนั่งเฝ้าอีกหลายคนเนี่ยสิกว่าสิสุกตอนหนึ่ง พากันนั่งเฝ้าอยู่ แบบนี้ง่ายสุด อันนี้แหละคือหมูกระทะของแท้พี่น้อง กระทะ มาเบิ่งนางเอกเพิ่นกิน ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง
คนพื้นเต่าหันก็แล้วพี่น้อง
เนาะ
ถึงบัดไล่ก็ต้องไล่
เอา
สิไปง้อดอกมันหยัง
บทเก่านี่ร้องอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย สรุปแล้วจำเป็นเรื่องอีหยังที่เพิ่นร้องก็ดี
มันดังในติ๊กต็อก
อ้าว สรุปแล้วนางเอามาจากติ๊กต็อก
ถึงบทไล่ก็ต้องไล่ สิไปง้อดอกมันหยัง ผู้ใดสั่ง อิหยัง
เอาให้หมากินเนี่ยทำ กินอยู่บรรยากาศพี่น้อง กินอยู่ฮ่มไม้
อยู่เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้อง
แต่ว่าเอื้อยเราก็อยู่นากับเถียงใกล้ๆ กันแหละ เราบ่ได้เมือนอนบ้านดอก แต่แม่คู่แฝดน่ะเมือนอนบ้าน คู่แฝดก็เลยเมือนำ ออกมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ มื้อนี้ก็ว่าสิไปงมหอยพุ้นเด้ ช่วงบ่ายว่าซั่น ไปนำอยู่บ่ทำ บ่
ไปบ่
สิไปอยู่งมหอยนะ น้ำเลิกใด
ก่อนงมหอยนี่ไปหาเก็บถุงยางเท่านี้ก่อนนี่ อ้าว กินแล้วต้องมีประโยชน์นะคะ
เอา
ถุงยางกองหลักร้อนอยู่
บ่ได้กินฟรี
ลดภาวะโลกร้อนนะจ๊ะ ลดภาวะโลกร้อน
เอาลดภาวะ
ฮู้อยู่บ่เนาะพี่น้อง
เผา
ถุงยางนะนะ พลาสติกนะมัน 50 ปีมันกว่าสิละลาย เฮาต้องไปหาเก็บมาจูดมานี่ไว้ กินแล้วต้องทำงานนะจ๊ะพวกเธอ เออ
บ่ได้กินฟรี
จ้า ไม่ใช่กินฟรีนะจ๊ะ ไม่ต้องมากินฟรีนะคะ ไม่เหมือนแม่กับป้ามึงนะ
หมดแล้วหม้อหนึ่งพี่น้อง หม้อที่สอง
ป้าก็ทำงานหายนะ เลยสิบอก
เอาลงไป แล้วเอาลูกชิ้นลงนี่ เอาลูกชิ้น เอาลูกชิ้นลง
เห็ดเข็มก็มี
ลูก ลูก บ่เปื่อยหรอก
เอาหมูลง อิ่มแล้วบ่ บ่อิ่มแล้ว
เอาน้ำเย็นมาด้วยนะแก้ว
เอาน้ำเย็นมาให้เจ้าบ่อนเนาะ เอาตู้
มากินอีก
จะมากินด้วย ไปยัง
เจ้าคือนั่นอิ่มได้ทำ กินหลายกว่าหมู่
ตักให้หลาย
เอา กินแล้วไปเฮ็ดงานไหน ป้าบอนบอก
กินแล้วไปเฮ็ดงานเด้อ สามคน
เอาถุงให้เขา ถุงปุ๋ย
งัวพี่น้องกำลังเข้ามาช่วงบ่ายๆ แล้วเริ่มเข้ามาแล้วบาดนี้ งัวเจ้าของแหละ คือมันเข้ามาหากินน้ำ บ่จักคน บ่จักงัว บ่จักไก่
แน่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  นักนัก
แซ่บอยู่ทำ เอิ้นป้าลุงกินน้ำดู ติดแข้ว
ป้าลุงมาเด้อ
กินง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องยุ่งยาก
มาเด้อ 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 มา มากินข้าวกินน้ำกันเลย จังเมือ จังไป
มาแล้วสิเอาแต่เบอร์ละคันนี่ค่ะ ก็สิไปต่อ
อย่ามาว่ากินก่อน
เดี๋ยวข่อยสิเมืออีกไกล
เมือก็สิไกลยัง ไปขี่รถพอชั่วโมง
บ้า
อย่าว่าไว้สิบ่เคยไปเนาะ
อิ่มแล้วบ่ บ่ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งแหละรถก็ได้
โอ้ย แล่นมากับ
แจ่วใส่
แจ่วใส่ลูก ตักใส่
อิ่มแล้วบ่อยาก
ตักใส่ ตัก
อิ่มแล้วพี่น้อง
บ่มี
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง อยู่กับเด็กน้อย
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีนะจ้า นางก็สิขอกินก่อนนะพี่น้อง
ต้นกล้วย ต้นกล้วย ต้นกล้วย
เป็นอาหารเที่ยงนะจ้า มื้อนี้ก็สิคือบ่ได้กินข้าวดอก
กับต้นกล้วยไป
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า
โดยขอปังๆ เบิดสุขุสุคนเด้อ
หลังจากที่กินแล้วก็สิพากันไปงมหอยต่อ พาเด็กน้อย ติดตามชมคลิปต่อไปพี่น้อง ไปแล้วจ้า